สิ่งที่ควรและไม่ควรปฏิบัติในประเทศมาเลเซีย มาเลเซีย การแลกเปลี่ยนนามบัตรเป็นเรื่องปฏิบัติตามปกติ จึงควรพกนามบัตรติดตัวให้เพียงพอ เวลามอบนามบัตรให้นักธุรกิจมาเลเซียเชื้อสายจีน และชาวมุสลิม ให้ใช้สองมือถือนามบัตร ยื่นให้เพื่อเป็นการให้เกียรติผู้รับ เวลารับมอบนามบัตรจากชาวมาเลเซีย ควรอ่านรายละเอียดสักครู่ก่อนเก็บ เสื้อแขนยาวผูกเนคไทถือเป็นเครื่องแต่งกายที่เป็นที่ยอมรับสำหรับการประชุมทางธุรกิจ เสื้อสูทสำหรับงานเลี้ยงตอนค่ำ เสื้อบาติกแขนยาวใช้กับงานพิธีการ หากไม่แน่ใจขอให้สอบถามเจ้าภาพ ชาวมาเลเป็นสังคมที่เน้นความสุภาพและความเกรงใจ ห้ามแตะศีรษะของชาวมาเลโดยเด็ดขาด เพราะถือเป็นการหยาบคาย สิ่งที่ควรและไม่ควรปฏิบัติในประเทศสิงคโปร์ ชาวสิงคโปร์ส่วนใหญ่พูดได้สองภาษา คือ ภาษาอังกฤษและภาษาจีนกลาง นอกจากนี้ก็มีภาษาฮกเกี้ยน มาเลย์ และทมิฬ เนื่องมาจากความหลากหลายทางเชื้อชาติ ในการแลกเปลี่ยนนามบัตรนั้นควรกระทำด้วยท่าทีที่สุภาพ แสดงถึงการให้เกียรติกัน เช่น หากต้องการแลกเปลี่ยนนามบัตรควรยื่นให้ด้วยมือทั้งสองข้าง และควรอ่านรายละเอียดในนามบัตรสักครู่ ก่อนที่จะวางไว้บนโต๊ะประชุม ไม่ควรเก็บเข้ากระเป๋าในทันที เครื่องแต่งกายสำหรับการเจรจาทางธุรกิจ ผู้ชายควรสวมเสื้อแขนยาวผูกเนคไท สำหรับผู้หญิงควรสวมชุดสูทหรือกระโปรงกับเสื้อสุภาพ ในการสนทนาให้สังเกตอากัปกิริยาของคู่สนทนา เพราะชาวสิงคโปร์มักไม่พูดออกมาตรงๆเมื่อไม่เห็นด้วย เนื่องจากมีความเกรงใจ สำหรับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและได้ผลนั้น ควรเป็นการเชิญทานอาหาร เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี สิ่งที่ควรและไม่ควรปฏิบัติในประเทศฟิลิปปินส์ เสื้อแขนยาวผูกไทถือเป็นเครื่องแต่งกายที่เป็นที่ยอมรับสำหรับการประชุมทางธุรกิจ โดยเฉพาะเมื่อประชุมกับนักธุรกิจฟิลิปปินส์เชื้อสายจีน ชุดสูทเหมาะสำหรับการประชุมที่เป็นทางการกับระดับผู้บริหาร หรืองานเลี้ยงอาหารค่ำ สำหรับเครื่องแต่งกายหญิงในการประชุมธุรกิจนั้น ให้ใช้ประเภทกระโปรงกับเสื้อ หรือกางเกงกับเสื้อ และกระโปรงชุดหรือชุดเสื้อกางเกงพร้อมสูท ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองในฟิลิปปินส์และเป็นภาษาที่ใช้ในธุรกิจ ชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่สามารถอ่านและเขียนภาษาอังกฤษได้ ในการพบปะชาวฟิลิปปินส์ครั้งแรกให้เรียกนามสกุลของผู้นั้น เมื่อคุ้นเคยกันแล้วจึงเรียกชื่อจริง เช่น มิสเตอร์แอนโตนิโอ โลเปส เมื่อพบกันครั้งแรกต้องเรียกชื่อ มิสเตอร์โลเปส เมื่อสนิทกันแล้วจึงเรียก แอนโตนิโอ